สวัสดีครับ สวัสดีวันหวยออกครับผม สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ เรามา ชมสิ่งหล่อๆนะครับ เพื่อ ความสดชื่นนะฮะหลังจากฟังผล สลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะครับนี่วันนี้ Jack Automax ครับ จัดกับป้ายแดงหอมๆเลยนะฮะแต่คุณลูกค้าบอก ไม่มีป้ายให้นะศูนย์ป้ายหมดนะครับป้ายแดงหมด นะครับ เซตนี้หล่อๆเลยครับป้ายแดง 1.9 พลานุภาพนะ 1.9 ปี 2020 นะครับผมวันนี้ จัดชุดใหญ่เลยนะฮะยางล้อท่อโหลดนะตามสโลแกนตามสเต็ปเลยครบสเต็ปเลยนะครับ นี่ฮะ หน้าหลังโหลดออกมาเหลือประมาณนี้นี่จัดทรงหล่อๆนะครับ แบบนี้วัยรุ่นชอบจับจ้าบเลยนะครับ ไปดูรายละเอียดนะครับเซตนี้เป็น TE 37งานเลเซอร์หยอดแดงนะฮะสีเข้มๆแบบนี้ สีปีใหม่แบบนี้นะครับกับยาง265 60นะครับเอ้ย255/50เบอร์แล้วผมเบอร์แล้ว นะครับตัวนี้เป็นยางยีราฟแคระ255/50นะครับตรงรุ่นของยีราฟแคระตัวเตี้ย นะครับนี่ สเต็ปการโหลดวันนี้ หน้า2หลัง4หน้า2หลัง4ครับผม นี่เสร็จเรียบร้อย แจ่มๆเลยครับ เนี่ยคุณลูกค้าจากลาดพร้าวนะครับ มาใช้บริการกันมีท่อด้วย นี่วันนี้ท่อออกท้ายได้สีนะครับงานพี่บอย ECU นะครับแจมๆ ตั้งแต่เทอร์โบลงมาเลยสวัสดีพี่ปิยพงศ์ครับผม โอ้เห็นกล่องแดงๆครับแน่แปะสแตมป์ไว้เลยว่ากล่องโหลด4นิ้ว นะครับ เสียงกรอเป็นไง นี่ประมาณนี้ อันนี้ท่อไม่มีพักกลางนะครับผม ท่อไม่มีพักกลาง นะครับ จัดทรงหล่อๆกันไป นะครับสเต็ปนี้หน้า2หลัง4พี่ๆนะท่านไหนสนใจสกิดได้เลย นะครับกล่องโหลด4นิ้วมีแล้วนะครับ นะหรืออยากได้5นิ้วก็มี5นิ้วก็จะเป็นเพิ่มไปด้วยตรงเตง นะครับ เบิ้ลน้องมานะครับ หน้า2หลัง4จ้าบครับ จ้าบเลย สวัสดีพี่ๆนะทั้ง33ท่านฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ41ท่านนะครับเผื่อพี่ๆนะท่านไหน มีฤกษ์งามยามดีรับรถป้ายแดงมาแบบนี้นะครับ อยากจัดสเต็ปเต็มๆแบบนี้เลยนะตามสโลแกน ยางล้อท่อโหลดนะครับ เอ็ม มาฟังเสียงท่อหน่อยครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันหน่อย นะครับว่าจะจ้าบถูกใจแค่ไหน อันนี้เป็นของ พี่บอยซียูนะครับแตนเลสตั้งแต่เทอร์โบลงมาเลยตรงรุ่น 1.9 นะครับ นะฮะ แจ๋วแจ๋ว นะครับขอบคุณครับพี่ธีรพงศ์บอกรอเลย โอเค นะครับดุมหลังพ่นให้ด้วยนะเป็นรถป้ายแดงใหม่ๆมาจอดมานานๆก็มีสนิมขึ้นได้ ก็พ่นเพิ่มไปให้นะครับอ่ะสเต็ปนี้เป็น9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะครับ9 ครึ่ง 10 ครึ่ง นะครับแบบนี้ มันก็จะ ล้นๆตุมๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ9 ครึ่ง 10 ครึ่งสเต็ปหลังถนนทั่วไปนะครับ ฝากแชร์ด้วยฝากคุณพี่นะช่วยแชร์ด้วยนะครับนี่ แจม อ่ะ เสียงเป็นไงเสียงเร้าไหมครับอันนี้รถผม ดีแม็กเก่าดีแม็กเก่าเขินจังยังไม่ล้างนะฝนไม่หมดสักที นะครับ อ่ะ นะครับพี่ๆนะไหนสนใจเรียนเชิญครับผมที่ร้านเลย นะฮะสกิดมาเลยไม่ต้องรอหงุดหงิดนะครับนี่ แบบนี้ครับ อยากได้สเต็ปนี้บอกเลยครับช่างขอหน้า2หลัง4แน่เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ ระยะห่างประมาณนี้แซบๆกำลังแซบๆเลย นะครับคุณพี่บอกไม่มีบรรทุกอะไร โหลดให้ผมจับจ้าบหน่อยนะครับอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับ 084-552-9977 นะครับโทรมาสอบถามได้นัดคิวได้นะฮะสอบถามเส้นทางได้นะครับ แล้วก็เพจนะฮะ Facebook หรือว่า YouTube นะครับตามนี้เลย Jack Automax ตรงตัวเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ